ล้านไม่จ่ายชมพู่บอกถ้าอย่างนั้นเจอกันที่ศาลเดี๋ยวกลับมาฮะ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ มณีโซเชียลคอมเมิร์ซระบบจัดการร้านออนไลน์อย่างมืออาชีพบนแอปแม่มณี เรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉี่เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบารามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ PTT Station สบู่ราเบน สบู่คุณภาพใช้แล้วจะติดใจ ลามิน่าดิจิทัลฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
สวัสดีค่ะ ปุ้ยพิมลวันค่ะ คุณผู้ชมคงเห็นปุ้ยมาตั้งแต่อ่านข่าวใหม่ๆนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ปีนี้ปุ้ย 51 แล้วค่ะ ผิวในวัยของผู้หญิงใกล้ๆปุ้ยเนี่ยปัญหาไม่ต่างกันหรอกค่ะ เนี่ยค่ะริ้วรอยรอบดวงตานะคะ แล้วก็โหนกแก้มค่ะร่องแก้มค่ะ วันนี้อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับเซรั่มตัวนี้ค่ะ เซรั่มไทรลาจีน่ามันเป็นเซรั่มก็จริงนะคะเนี่ยแต่มันเข้มข้นและไม่เหนียวซึมง่ายค่ะ ช่วงแรกที่ใช้อันนี้ยอมรับเขาเลยนะคะ เรื่องความชุ่มชื้นอันนี้ต้องยกให้เขาค่ะ ใช้สักระยะริ้วรอยรอบดวงตาแล้วก็ปัญหาต่างๆที่บอกมาทั้งหมดนะคะ มันก็ค่อยๆ แลดูเบาบางแล้วก็จางลงค่ะ ได้ผิวแบบนี้ในวัย 51 ก็เอาแล้วไหมล่ะคะ อยากให้ลองเชื่อปุ้ยสักครั้งค่ะ วันนี้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็กด 1577 หรือว่า Line แอดไทลาจีน่าค่ะ โปรวันนี้ให้ 200 สายนะคะ 1 แถม 1 ค่ะ แถมพกพาให้อีก 2 กระปุกเป็นเซรั่มล้วนๆ4กระปุกแล้วนะคะ และยังให้หน้ากากผ้าอีก 1 ชิ้นของ 5 ชิ้นแบบนี้จาก 8,000 บาท คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาท ใช้ไปยาวๆเลย 3 เดือนตกวันละแค่ 35 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้ คุณผู้ชมโทรไปจองไว้ก่อน ของถึงมือเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเงินค่ะ แล้วใครอีกคะที่ใช้ไตรลาจีน่าอาหมูดีหลก พี่ปานธนพร พี่นิโน่ พี่คิม เจนนิเฟอร์คิม ทุกคนเป็นผู้ใช้จริงของไทรลาจีน่ามันแน่นอนตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรวันนี้คุณผู้ชมยังไม่ต้องรีบจ่ายเงินแต่จองไว้ก่อนนะคะ ที่หมายเลข 1577 หรือว่า Line แอดไทรลาจีน่าค่ะ โปรวันนี้ 1 แถม 1 ค่ะ แถมพกพา 2 และยังให้หน้ากากผ้าอีก 1 ชิ้นจาก 8,000 บาท คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาท ใช้ไปยาวๆเลย 3 เดือนตกวันละแค่ 35 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้ คุณผู้ชมโทรไปจองไว้ก่อน ของถึงมือเมื่อไหร่ ค่อยจ่ายเงินค่ะ ที่หมายเลข 1577 ค่ะ
โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
เราเลือกอาหารออร์แกนิกได้ แล้วบ้านล่ะ บ้านก็ออร์แกนิกได้ครับ ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ มาตรฐาน USDA สหรัฐอเมริกา กลิ่นอ่อนที่สุดจาก TOA จึงเข้าอยู่ได้ทันที สี TOA Organic Care
ซอฟทุกใสสบายเหงือก ช่วยขจัดคราบพลัคต้นเหตุหินปูน หรือจะซอกซอนลึกถึงสิ่งที่ในสุดก็มั่นใจ สะอาดลึกถึงร่องเหงือก แปรงขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น Soft and Slim แพ็ค3แถม1ถึง31 ธันวาคมนี้
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้อยู่ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
Mitsubishi Motors.
ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวถึงอายุ 99 ปี เลือกความคุ้มครองที่ใช่ D Health หรือ Elite Health ก็ได้ จากเมืองไทยประกันชีวิต
มีประโยชน์จัง เราเหรอ เปล่า อิชิตันกรีน TX
ขวดเนี้ยมีประโยชน์ใหม่อิชิตันกรีน TX วิตามินซีและ A อร่อยสดชื่นได้ประโยชน์
ตู้เย็นอิเล็กทรลักซ์ช่วยคงความสดรสชาติที่ดีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ให้ทุกมื้ออร่อยและมีคุณค่า เพื่อให้สิ่งที่เรารักอยู่กับเราไปอีกนาน Make it last Electrolux
ทำยังไงเราเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
Treatment โอเคเฮอร์เบิลสิจ้าถึงได้หมักผมสวย ผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจ Treatment โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีมีอะไรให้ทานบ้าง มีพาสต้า พิซซ่าไส้กรอกจะไก่จะหมู อบอบสดสดครีมครีมแบบไทย ๆ หรือจะสไตล์เกาหลี กว่า100 เมนู อร่อยสุดทุก moment ต้องที่ร้านเดอะพิซซ่าคอมพานีทุกสาขา
ถ้าคุณเชื่อในพลังเลขเสริมดวง เสริมความมงคลไปอีกขั้นด้วยเลขวันเกิด d t แทเบอร์มงคลเฉพาะคุณ คำนวณจากวันเกิด พร้อม d t แททีมมงคลให้คำปรึกษา เปลี่ยนเบอร์วันนี้ที่เว็บไซต์และ d t แททุกสาขา
นี่คือการวัดพลังกันระหว่างถ่านธรรมดากับถ่านอัลคาไลน์ อึดทนนานกว่าถ่านธรรมดาถึง 10 เท่า ต้องถ่านพานาโซนิกอัลคาไลน์
Panasonic
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส
ใช่ ไม่ต้องดูหรอก เพิ่ม moment ใหม่ใส่ตะกร้า
ลาซาดา
ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวัน
เรื่องเรา